คุณกำลังเผชิญความยากลำบากที่จะนอนหลับในเวลากลางคืนไหม เมื่อคุณหลับตา คุณรู้สึกวิตกกังวลหรือไม่ คุณกลัวเสียงเล็กๆน้อยๆหรือเงาไหม คุณมักจะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้หรือไม่ เหมือนคุณไม่สามารถหยุดสมองของคุณได้ คุณรู้สึกว่าคุณได้ลองทุกอย่างแล้ว แต่ไม่มีอะไรช่วยได้เลยหรือเปล่า อย่ายอมแพ้ แม้ว่าทุกสิ่งรอบตัวจะดูน่าสิ้นหวังก็ตาม พระเยซูบอกไว้ว่า ทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยและมีภาระหนักจงมาหาเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน เขาห่วงใยคุณและรักคุณอย่างสุดซึ้ง จงหันไปหาพระองค์ด้วยการอธิษฐานและทูลขอพระองค์ เพราะพระองค์ทรงได้ยินคุณ โดยทางพระเยซู คุณสามารถสัมผัสถึงสันติสุขและความหวังที่แท้จริงในชีวิตของคุณได้